แมท ภีรนีย์ เฟม ภีมเดช เปิดห้องนอนของลูกชายตกแต่งไว้อย่างน่ารัก นับถอยหลังจะได้เจอกันแล้ว นับถอยหลังอีกไม่กี่เดือนแล้ว ครอบครัวของนางเอกสาวแมท ภีรนีย์กับสามีสุดหล่อเฟม ภีมเดชนั้นก็จะได้ต้อนรับลูกน้อยสมาชิกคนใหม่ของบ้าน ที่จะมาสร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้กับพ่อและแม่ และก่อนที่จะคลอดลูกชายว่าที่คุณแม่แมทนั้นก็เหินฟ้าไปเที่ยวเมืองจีนกับสามีแบบชิลๆ ซึ่งเป็นทริปที่เรียบง่ายว่าที่คุณแม่นั้นเดินสายหม่ำๆอย่างจอยๆ ล่าสุดว่าที่คุณพ่อเฟรมนั้นก็ได้ลงภาพห้องนอนของลูกชายที่ถูกตกแต่งไว้อย่างน่ารัก ทั้งเตียงเด็กอ่อนรถเข็นและได้เขียนแคปชั่นเอาไว้อย่างฮาว่าเตรียมตัวใกล้เข้าไปทุกที ต้องบอกว่าเตรียมพร้อมแล้วกับการเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงลูกอ่อน พี่ๆแฟนคลับก็เตรียมพร้อมที่จะรอกดไลค์ให้กับทุกๆรูปแล้วเช่นเดียวกันค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ